สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตกันนะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ในเกม Jump Assemble กันนะครับผมก็เราไปดูที่ร้านค้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเราไปกันไวๆเลยนะก็อย่างแรกเลยที่เข้ามาใหม่ก็คือนี่เลยนะครับผมคิรัวแบบเช่านั่นเองเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะผมคิรัวแบบเช่าใช้เหรียญ เอส พี สิบเหรียญเพื่อที่จะแลกมานะผม ก็ผมแนะนำนะให้แลกเป็นตั๋วดีกว่าตั๋วสุ่มเนี่ยทุกคนอย่าไปแลกเลยนะคิรัวเช่าเนี่ยเช่าได้แค่หนึ่งวันโอเคเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยอย่างต่อไปก็คือ skin คิรัวนะครับผมนี่ก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับผม skin นี้ต้องเติมเพื่อที่จะได้มานะผม นี่ skin นี้ก็เป็น skin ใส่ชุดสูทนั่นเอง ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่า นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ skin นี้โอเคเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างต่อไปเลยก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมมึงเข้ามาวันนี้สดสดร้อนๆเลย สองตัวเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น Nanami เคนโตะนะครับผม Nanami เคนโตะเนี่ยก็เป็นตัวฟาร์มป่านั่นเองนะทีแรกผมคิดว่าจะเป็น fighter ซะอีกแต่ก็ไม่เป็นไรฟาร์มป่าก็โอเคนะครับผมก็ Nanami เคนโตะเนี่ยก็มา มาแบบสุ่มนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยมาแบบสุ่ม มาเอ่อระยะเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เพชรกับตั๋วเจ็ดใบนะครับทุกคน ผมยังไม่สุ่มนะผมเก็บเอาไว้ตัวตู้หน้าดีกว่าไม่รู้ตู้หน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็ถ้าเป็นตัวที่อยากได้ผมก็จะสุ่มนะทุกคนเก็บเอาไว้ดีกว่านะเพชรเพชรมีแค่นี้ผมหลุด rate กับคิรัวไปแล้ว <laughs> ได้นารูโตะมาอย่าหลุด rate เลยมาหาฉันเถอะ อุ้ยมาแล้วครับผมสีทองมาแล้วได้อะไร
มึงใครเนี่ย
นั่นแหละครับทุกคน มันหลุด rate ให้ผมแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะผมโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวต่อไปก็คือ Inumaki โทเกะนะครับผมนี่ชาเกะแซลมอน Inumaki โทเกะเนี่ยก็เป็นตัว support นั่นเองนะครับผมทีแรกผมก็คิดว่าเป็น mage แต่ก็ไม่เป็นไรเป็น support ก็โอเคนะครับผมนี่ Inumaki ก็จะมาแบบให้ซื้อนะครับผมนี่อยู่นี่เลยนะครับผม นี่เป็นตัวระดับสีทองเลยนะก็ใช้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ อันนี้เพื่อที่จะซื้อมานะผมแต่ว่าต้องซื้อให้ครบทุกตัวละครก่อนนะทุกคนถึงจะซื้อได้แต่ถ้ามีอ่าบัตรอันนี้เนี่ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้ดูก่อนก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมใช้อันนี้เพื่อที่จะซื้อมานะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะ ซื้อให้ดูเลยก็แล้วกันนะทุกคนอันที่จริงผมก็อยากจะซื้ออยู่แล้วล่ะโอเคซื้อไปเลยนะผมใช้อันนี้ไป นี่โอเคเลื่อนมา เพื่อที่จะซื้อนะทุกคนมาครับผมมันก็จะมาอยู่ตัวแรกแบบนี้เลยโอเคผมมี หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ซื้อเลยนะครับผมนี่มาแล้ว Inumaki โทเกะนะครับผมเราได้มาแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแน่นอนนะทุกคนไม่ต้องห่วงโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ Inumaki โอเคเดี๋ยว ผมจะเอาไปลงแรงบ่อยๆนะโอเค โอเคต่อไปเราจะ ไปดู skill กันนะครับผมว่า skill ของ Nanami กับ Inumaki เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเราเข้าไปดูในโหมดทดลองกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาดูที่ Nanami เคนโตะก่อนเลยนะครับผมโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ตอนตีธรรมดากันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นการฟันแบบนี้เลย โอเคเรามาดู skill ที่หนึ่งกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการฟันแบบนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคเรามาดู skill ที่สองกัน skill ที่สองของเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้สองรอบเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใช้โดนตัวละครก็สามารถใช้ได้สองรอบนะทุกคนนี่ใช้ได้สองรอบแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเรามาดู skill ที่สามกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ skill ที่สามก็จะเป็นการเตะไปแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ผลักศัตรูออกไปด้วยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยผลักศัตรูออกไปนี่ นี่โอเคเรามาดู skill ulti กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ skill ulti ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับผมสามารถใช้ได้สี่รอบแล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราจะกดใช้ดูแล้วนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราวิ่งไวหมดก่อนโอเคเรากดใช้ดูอีกรอบนึงวิ่งไวนะผมแล้วก็กด ulti ไปหนึ่งที สองที สามทีแล้วก็สี่ทีครับผมนี่ก็จะเป็นเอ่อโคคุเซนด้วยนะเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าผมก็ลืมละน่าจะใช่แหละทุกคน นี่โอ้โห ใช้ได้สี่รอบเลยนะทุกคนเอฟเฟกต์ก็สวยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ นี่ นี่แล้วก็นี่โอเคไม่ติด มันจะมีติดไม่ติดบ้างนะทุกคนนี่อันนี้คือติดนะทุกคน โอเค นี่ครับผมอือหือ Inumaki จะแตกอีกแล้วโอเคก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ Nanami เคนโตะนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูที่ Inumaki โทเกะกันต่อเลยนะครับผม Inumaki โทเกะเนี่ยผมก็ต้องใช้บัตรอันนั้นเพื่อที่จะแลกมาเลยนะทุกคนใช้แลกมาเพื่อเพื่อที่เป็นตัวแรกที่เราจะซื้อนะทุกคนถ้าเราไม่ใช้บัตรอันนั้นเราก็จะต้องไล่ซื้อไปทีละตัวจนกว่าจะถึง Inumaki นะทุกคน ไม่งั้นอีกนานแน่เลยนะกว่าจะได้โอเคเรามาดู skill ตอนตีธรรมดากันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ก็จะได้ stack ด้วยนะทุกคน stack ของเราเนี่ยเมื่อครบหนึ่งร้อยแล้วแล้วตีอีกรอบนึงเนี่ยเราก็จะ ใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะวิ่งไวด้วยนั่นเองนะทุกคนมันก็คืออาการเจ็บคอของ Inumaki นั่นแหละ นี่โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูถึงร้อยนะทุกคนรอแป๊บนึงสักครู่ โอเค ตอนนี้ก็จะครบหนึ่งร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ครบหนึ่งร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วก็ตีธรรมดาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นี่แหละทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะวิ่งไวขึ้น แล้วก็ใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับผม เมื่อตี เมื่อเราตีครบ อ่า stack หนึ่งร้อยเลยทุกคน โอเค เรามาดู skill ที่หนึ่งกันได้ว่าจะเป็นยังไงนะผม skill ที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็ไม่รู้ว่า skill ที่หนึ่งทำอะไรได้นะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะผมตอนรีวิวเต็มนะทุกคน นี่โอเคแล้ว skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการอย่าขยับนะทุกคน นี่อย่าขยับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบหนึ่งอย่าขยับนี่ก็จะหยุดนิ่งแบบนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็น skill ที่ช่วยเพื่อนได้ดีมากนะ skill นี้ อย่าขยับหยุดนิ่งซะนี่โอเคเรามาดู skill ulti ของเรากันนะครับผม skill ulti ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อการสร้างโล่ขึ้นมานะทุกคนสร้างโล่แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะไม่รู้ว่าจะใช้กับเพื่อนได้หรือเปล่านะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วน skill ที่สี่ของเราเนี่ยก็จะเป็นอ่ามันก็จะมาให้ตอนต้นเกมเลยนะทุกคน skill ที่สี่ก็จะเป็นโทรโข่งแบบนี้เลย นี่ แล้วก็โอ้โหดูเหมือนว่าจะเอ่อวงของเราจะใหญ่ขึ้นด้วยนะทุกคน เดี๋ยวทำให้ดู นี่อันนี้คือวงใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนไม่ถือโทรโข่งซิจะเป็นยังไง วงก็จะประมาณนี้ตอนถือโทรโข่งก็จะประมาณนี้เลยเอ้ยมันใหญ่ขึ้นไหมทุกคน น่าจะใหญ่ขึ้นแหละมั้งนะ เดี๋ยวดู skill นี้สิ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ไม่รู้ว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแล้วทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Inumaki คุงนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า